สวัสดีจ้า นี่มาพบกับไก่ที่ช่องไก่บ้านนาพาเลาะมื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาเสียหญ้ามาเอาหญ้าสวนยางน้อยได้จ้า หญ้าหกๆเลยจ้าพี่น้อง เอาหญ้าแล้วก็สิได้ใส่ปุ๋ยจ้า จ้า เอาหญ้าคลุมใส่เหง้าไว้เด้อจ้า เอาลกออกแล้ว เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับ ใบอันเหง้ามันนะจ้า หญ้าที่เราลกออกเสียออกเลยจ้า คลุมไว้สั่นดินออกแล้วก็คลุมไว้จ้า ความชุ่มชื้น ยามนั้นหญ้ามันแห้งมันก็สิเป็นปุ๋ยให้ต้นยางจ้า จ้ะ หลังจากลกหญ้ามาแล้วก็เอาไว้อ้อมต้นยางนะจ๊ะ ถางแล้วก็ลกนำ เอาหญ้า เว้นไว้ตรงเงายางนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าให้มัน แสงส่องถึงจ้ะ ต้นยางจะได้บ่เป็นเชื้อราจ้ะ แล้วก็ เว้นไว้ตรงน้ำหยดนะจ๊ะ เราจะได้มองเห็นว่าน้ำมันไหลบ่จ้ะ จ้ะ ก็ประมาณนี้เด้อจ้ะ การลกหญ้า การถางหญ้า เอาหญ้ายางน้อยเด้อจ้ะ คลุมวัชพืชไว้รอบๆต้นยางเพื่อให้ความชุ่มชื้นให้กับดิน ดินบ่ร้อนนะจ้ะ จ้ะ คลุมไว้ ยามหญ้าแห้งมานี่ มันก็จะเป็นปุ๋ยย่อยสลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้กับพืชของเฮานะจ้ะ กับต้นยางของเฮานะจ้ะ ก็จะมีต้นเบี้ยหมากพริกปลูกข้างๆต้นยางน้อยนะจ้ะ ก็บ่ได้งำกันนะจ้ะ เพราะว่าต้นหมากพริกก็บ่ได้ต้นใหญ่คักนะจ้ะ เฮาก็สามารถเอาต้นอิหยังมาปลูกได้นะจ้ะ เช่น หมากอึ หรือฟักทอง แล้วก็หมากแตงไทย หมากอิหยังสักอย่าง แตงโมหมู่นั้นนะจ้ะ เอามาปลูกข้างๆ ตรงที่มันเป็นน้ำหยดนะจ้ะ ก็บ่ได้เสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์นะจ้ะ เฮาก็ได้ประโยชน์หลายต่อนะจ้ะ ข้างๆร่องยางน้อยเฮานี่ก็จะมีมันนะจ้ะ แต่บ่ทันได้กลนจ้ะ ไว้ถ้ากลนเดือนตุลา มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศการเอาหญ้ายางน้อยเด้อจ้ะ มาฝากเพื่อนๆกันเด้อจ้ะ ไก่ก็เอาการเอาหญ้ายางน้อยมาฝากเพื่อนๆกันเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่ตามเคยเด้อจ้ะ คันมีคลิปอิหยังดีๆเกี่ยวกับเกษตรกรหรือว่าไก่เฮ็ดอิหยังไก่ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะจ้ะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่ด้วยจ้ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า